ไปเที่ยวกับสองจอคราวนี้นะครับ จะพาไปไหน ตามเรามานะครับ เพราะว่าต่อไม่รู้เลยว่าไปที่ไหน
นะเวียดนามมีสามท่าเรือใหญ่นะหนึ่งคืออยู่เมืองไฮฟองทางเหนือเวียดนามสองก็คืออยู่เวียดนามกลางนั่นคือใหญ่ที่สุดของเวียดนามกลางคือดานังแล้วก็ทางเวียดนามใต้นั่นคือเมืองไซง่อนหรือว่าถึงปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเมืองโฮจิมินห์ซิตี้นั่นเองนะ
นี่เป็นทะเลแปซิฟิกที่เมืองดานังนะครับ เอ๋เซโหลหน่อย ถีบไกลมาก ไม่น้อยกว่าห้ากิโลดูท่านผู้ชมดูสิครับ โอ้โห นี่แก๊งแฟนฉัน จุดมุ่งหมายคือล่องเรือฟังเพลง ไม่ได้ทานอาหารนะ ขึ้นจากเรือก่อนแล้วค่อยไปทานอาหาร เขาบอกประมาณสี่สิบนาทีนะครับ แต่เห็นมืดๆอย่างเงี้ยเพิ่งยังไม่หกโมงเย็นเลยนะครับ โอเค โอเค ขอเรือก็ใหญ่นี้
มีน้ำหอม
คนที่มาร้องเพลงเนี่ยเป็นนักศึกษาใช่ไหมที่
มาเวียดนาม ใครจะสั่งเบียร์นะครับสามกระป๋องหนึ่งร้อยบาท จะรู้ว่ามีแม่น้ำ น้ำอัดลมเหมือนกันนะครับน้ำอัดลมก็สามกระป๋องร้อย
คุณป้าเนี่ยที่ไกด์เขาบอกไงคนร้องเพลงเนี่ยเป็นนักศึกษา
Kiều và Huế là loại hình nghệ thuật đã có từ lâu đời mà ngày xưa chỉ phục vụ cho vua chúa và giới hoàng tộc trong triều đình. Đến bây giờ thì được phổ biến rộng rãi để phục vụ cho khách trong nước cũng như khách quốc tế khi đến với Huế.
เป็นเพลงที่มีมานานแล้วนะครับ แต่สมัยก่อนนะใช้เฉพาะในวังหรือคนมีส่วนบุญจะได้ฟังนะครับ แต่ปัจจุบันแล้วเนี่ยเขาเผยแพร่ให้นักท่องเที่ยวในประเทศและต่างประเทศได้ฟังด้วยนะครับ
Giới thiệu việc làm quen và theo dõi, tôi xin giới thiệu những thành viên.
ก่อนอื่นขอขอแนะนำสมาชิกในวงก่อนนะครับ
Về phía nhạc công của anh Ảnh Dương sử dụng
เอ็นเยืองนะครับเป็นสองเสียงสายนะครับ
อืม
Mỹ Hạnh sử dụng đàn tranh,
มีเฮงเป็นมือตีของเพลงนะครับ
Quang Hùng sử dụng đàn bầu.
ก้องหงเป็นมือที่นักเกานะครับ
Bên phía diễn viên có ca sĩ Quỳnh My,
คุณนี้เป็นนักร้องนะ
Hiền Nhân,
เป็นเป็นนักร้องนะครับ
Mỹ Lệ
มีเลเป็นนักร้องครับ
và người cuối cùng là Hoàng Anh.
และสุดท้ายทองลิงเป็นนักร้องนะครับ
Sau đây thì phần sau nhóm sẽ hòa tấu Bảng lưu thủy nghìn tiền xung phong và đông hồ. Bây giờ xin phép
เอ่อเพลงแรกที่เขาแนะนำให้เราจะเป็นเพลงที่มีจังหวะดนตรีสนุกนะครับนะฮะจะเป็นเป็นเป็นเพลงเปิดวงสมัยก่อนนะครับขอรับชมนะครับ
อืม แล้วก็มีเรือเยอะนะเนี่ยนะแต่ละลำแต่ละลำก็ทำแบบเดียวกัน อืม
Và mở đầu phần ca là bài hát rơi xứ Huế sẽ được mở lời sau đây.
เอ่อเพลงแรกที่เขาร้องให้เราฟังจะเป็นเพลงที่ให้คนที่ห่างจากตัวเมืองนี้นะฮะแล้วก็มีความคิดถึงกลับจากตัวเมืองนี้นะครับรับชมครับ
อืม
Mây vương mỗi chiều xứ Huế đẹp yêu kiều, ngơ ngẩn lòng du khách những chiều xưa. Hương nhang lững lờ trăng nước vương đôi bờ, câu hò vọng xa đưa hoa mơ. Tôi thương nhớ nhiều khi nắng chiều êm dịu, trên đường về thôn đi vắng điêu điêu. Không treo núi mù mang mát sâu tiếng hồ, ai về người thương nhớ châu đà Huế đẹp ơi, Huế đẹp ơi, Huế đẹp ơi, Huế đẹp.
ร้องเพลงเสร็จแล้วนะคะ ฟังเพลงกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะมีให้ลอยกระทง
อ่า นะ อืม ไม่แล้วกระทงที่เนี่ยเขามีลอยทุกวัน
ก็เป็นกระทงกระดาน
ใช่
เป็นกระทงกระดาน
ของบ้านเราเนี่ยเขาถามแล้วเราบอกเรามีปีละหน
กระทงหยวกกล้วย
แต่ที่เนี้ยเออเขามีทุกวันนี่ไง แล้วเขาก็จุดธูป นะครับอธิษฐาน เจ๊เพนอธิษฐานอะไร
เดินมารับกระทงได้เลย
ดับแล้ว
อ๋อ อืม อืม นี่ไงลอยตรงนี้ได้เลยไงใช่ไหมถึงไหม
ก็ตุ่มเลยค่ะเขามีที่หยอด
อ๋อมีเครื่องลอยข้างหน้าโอเค เสร็จจากนี้แล้วไปไหนคะ
เสร็จแล้วจากนี้ก็จะไปทานข้าวแล้วค่ะหิว
ไปทานข้าวนะคะป้าพัดหิวมาก สงสารคนมีอายุเดินไปเลยค่ะ
สงสารคนมีอายุ
อ่า อืม
ล่องเรือมังกรฟังเพลงนะครับ บนแม่น้ำหอมหรือแม่น้ำเฮืองเมืองเว้นะครับ ศิลปะการร้องเพลงพื้นเมืองเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของที่นี่นะครับ ค่าบริการไม่แพงนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดงหรือประมาณ สองร้อย บาทครับ
ไม่เราได้กินเป็นแบบว่า
ซีฟู้ด
เป็นสตรีทฟู้ด
ซีฟู้ด
ที่เห็นนี่เป็นภัตตาคารลอยน้ำ
เราเดินไปข้าวแล้วก็เข้าโรงแรมก็คือโรงแรมเราที่กินข้าวมันอยู่ตรงถนนคนเดิน ไม่ไกลเลย
บรรยากาศล่องเรือเพลินๆนะครับ มีกิจกรรมลอยกระทงให้ทำแบบน่ารักน่ารักนะครับ แล้วไปหาข้าวทานกันต่ออิ่มๆก่อนนอนเลยครับ
นะย่านนี้เป็นย่านกลางคืนเลยอ่ะดูสิ
Walking Street
เออไป
อันนี้เป็น walking street ครับเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ซึ่งวันนี้เราโชคดีมากเรามาพักวันเสาร์พอดี
คุณพัดเดินนำหน้าใช่ไหม
เราก็ได้พักวันที่มีถนนคนเดินเขาปิดถนนเลยนะครับ
อืม
แล้วโรงแรมเราก็อยู่เส้นนี้
อ๋อ อืม
ก็คือใครไม่อยากนอนก็มาเดินได้เลยครับ survey เดินเล่นๆ
อื ม คนที่นี่ก็เที่ยวกันดึกไหม
ดึกครับ
อืม
ดึกเลยแหละ
อืม
ในยามค่ำคืนนะครับของที่นี่ก็จะมีตลาด Walking Street ให้นักท่องเที่ยวนะครับ ได้กินดื่มแบบชิลๆนะครับ เป็นสีสันเล็กๆของเมืองนี้ครับ
มื้อเย็นหมูทอด ผัดผักปลาหมดแล้ว <laughs> นี่
จ้ะ
มีแต่วิญญาณปลาปลาโอเคไหม
หวาน
แล้วก็นี่ผัดเปรี้ยวหวาน นะครับแล้วก็ไข่ แกงจืด เดี๋ยวก็เข้าโรงแรมแล้วนะแล้วพรุ่งนี้เข้าไปเที่ยว อะไรนะฮิวนะครับอ๋อเขาบอกมีแหนมเนืองไง อ๋อนี่ปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะดูน่ากินเลย
ลาค่ำคืนของวันแรกนะครับ ไปกับมื้อเย็นนี้เติมพลังให้เต็มอิ่มแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ
อ่าไปเที่ยวบานาฮิลกันนะ
ค่ะ
เร็ว
ไปไหนคะ
บ๊ายบายจะไปบานาฮิลค่ะ
อ้าวไปไหนไปได้ฮิวบาร์ได้ฮิวค่ะ
ไป
เช้านี้นะครับเรามุ่งกันไปที่บานาฮิลแต่ก่อนจะมุ่งไปนะครับ แวะทานมื้อเช้ากันก่อนครับ
ที่ไหนแล้วครับคุณพัท
มาทานอาหารเที่ยงกัน
อ่าฮะที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะตรงเนี้ย
อ่าวอะไรสักอย่างนะ
เนอะเป็นอ่าว
เออแต่ที่เขาเลี้ยงหอยมุก
อืม
เออเจ้าของร้านเขาบอกเป็นคนไทย
อ่าฮะอ่าอ่าขึ้นไปชั้นสอง
ตรงนี้อาหารจะเป็น
นี่ชื่อร้านเขา งอกถือเหรอ อ่า ตอนนี้เขามีขายไข่มุกด้วยชื่อ ลัคกี้เพร์ล นี่คือหมูหมูย่างอ๋อหมูสามชั้นนะ
หมู หมู
แล้วนี่ก็ปลา
อ่ะ
ปลานึ่งซีอิ๊ว
เอาเหรอ
ดูส้มตำก็สินี่ก็มีส้มตำไทยกับส้มตำปลาร้านะจ๊ะ
ส้มตำ
อันนี้ก็คือหอยนางรม
มีปลาร้ามาให้ด้วยนะครับทานปลาร้ากันไหมครับ
นะครับเอาล่ะ เอาป้าพัดชิมอะไรก่อน
ฮะ
ชิมอะไรก่อนคะ
น้องทวี
ชิมหมู
อาชิมหมูก่อน
ค่ะ ขอเหยือกน้ำพี่สักเหยือก
ขอถ้วย
อืม
ขอถ้วย ไม่ได้ขอน้ำจิ้มนะขอถ้วย
เออขอช่วยอ่า ป้าพัดลองดู เออมันคืออะไร คืออะไรอ่ะ
ปู
พระเอกยกมาหน่อยขอดูหน่อย อ๋อเนื้อป
เนื้อูปูแบบว่าสับ
เนื้อปูผัดไข่ อืม เดี๋ยวเราค่อยบอกดีกว่านะว่าเราชอบกินอะไรนะเพราะอาหารมาเรื่อยๆอืม ใช่ไหมใช่หมูย่างไหม
ได้เลยค่ะไว้ตรงนี้เลยได้ไหม
คุณพัดลองดู ใช่ไหม หมูย่างป่ะหมูสามชั้นย่าง อืม ครับ หอยนางรมมันเหมือนใส่ถั่วนะส่วนบด นะครับอ่านี่ก็เป็นบรรยากาศ ทะเล กุ้งกุ้งเป้ กินกุ้งหน่อย
พี่ เอาไว้ตรง
อันนี้ผัดผักอ่าผัดผักได้อ่าป้าเอ๋ลองกินกุ้งอยากให้ป้าเอ๋ลองกุ้งอยากให้ดูว่ารสชาติเป็นไง จะสดเหมือนกุ้งแชบ๊วยบ้านเราป่ะ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งไฟแดง เป็นเป็น signature เลยนะร้านอาหารไหนใช่แปลว่าเขาชอบ
นะ ส่วนใหญ่ก็จะมี
หรือไม่งั้นก็
ไม่เมื่อวาน
ต้นทุนถูก
เมื่อวานเราเห็นที่ตลาดก็สด
เออต้นทุนถูกด้วยไง อันนี้ป้าเอ๋บรรจงกุ้งอยู่นะครับ
เพราะว่า เปลือกมันน่าจะแข็งพอสมควรกุ้ง
ใช่ไหม
ไม่น่าจะ
ไม่น่าจะเหมือนแชบ๊วยบ้านเรา
ไม่น่าจะกินเข้าไปได้
อืม อืม อ่ะ ต่อไปให้คุณยาน้องคุณยา เอามือเลยป้าเอ๋ลองดูเลยครับ
ต่อตาม
สดค่ะ
สดใช่ไหมแล้วเนื้อนิ่มหรือว่าเนื้อแข็งอ่ะ
สดมาก เนื้อ อืมบอกไม่ถูกแต่ว่าดีอ่ะถือว่าสดมากสดมากค่ะ
ใช่ไหมเพราะแชบ๊วยบ้านเราเนื้อมันจะไม่แข็งไง
อันนี้ค่อนข้าง
อืม
กรุบ
ใช่ไหมกรอบนุ่ม
อ่าใช่ใช่กรอบนุ่ม
อืม
อร่อยค่ะ เนื้อดีเนื้อดี
อืม ป้าเอ๋อยากให้ลองนี้ด้วย
อืมไม่กล้ากินอ่ะ
หอย
ไม่มันเป็นหอยแล้วมันมีถั่วนะ
หนูไม่กินหอยอ่ะ
อ๋อเหรอ
เที่ยวไปกับสองต่อเทปนี้ลากันไปกับมื้อเช้าที่เวียดนามนะครับ เทปหน้าพาไปเที่ยวบานาฮิลกันครับ